วันนี้สาววีพามากินข้าวปูนเนาะผักกับก็มีมักทั่วมีกักหอมเนาะมาเด้อกินน้ำกันเซ็ตเน้ำสาววีวันนี้น่ะชิมกันก่อนมาแซ่บบออ่เนาะพูดนอนอ่ะฮึชอบอยู่แต่หอนอือต้นเลือดสาว,วีเป็นคนมักต้นเลือด สบายดีพี่น้องวันนี้สาววิพามากินข้าวปูนเนาะพักกลางก็มีมักทั่วมีมกหอมเนาะมาเด้อกินน้ากันเซ็ตๆน้ำสาววีวันนี้นะจานใหญ่ๆเลยเด้อวันนี้อนุญาตใส่มืออีกแล้วเนาะเซ็ตๆน้ำสาววี้็ข้าวปูนสีมือน,นกันว่าเซ็บป่เนาะหัวหนอนอะ่ะเจ็บอยู่แต่หัวนี่ บางคนก่อนเด้อนี่ค่ะก,กับเนาะชาข้าปุ้นมันอันกระลัมปีบักทัวนะ่วเนาะน้ำนัวๆเลย ตอนเลือดพีเ่เป็นคนมักตอนเลือดเวลาเห็ดข้ปุ้นเนาะ

sa kapun. Hmm. Sarap. คนคนด้วยพี่น where, ้องเอามือนี่แหละมันยังค่อยแซบอืมอีกผูเดียว que eu nhung subscribe À, 干烘的很呢。Like มากินตอนเหลือใช้ตอนเหลือไล่ๆเนาะ แพี่น้องหมดแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดซับ, like, บ, share, บสไคร้่องสาววีเด้อเด้อบายบายขอบใจ